โอเคฮะ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะฮะ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการเปิดตู้ไดมอนด์รอยอนที่เข้ามาใหม่นะฮะ เข้ามาดูกันเลยนะครับผม นี่ครับผมนายพลคนละห่ำนะฮะ เป็นชุดนายพลนะฮะ ถือว่าสวยอยู่นะครับผมเอ้ยแต่มีตะกร้อครอบปากด้วยนะ นี่คนหรือหมาเนี่ย และสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาทำการเปิดกันทั้งหมด สามสิบสอง ใบนะฮะ เพราะเรามีบัตรฟรีอยู่นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ มีแจกบัตรการีน่านะฮะ เพื่อนๆก็ต้องดูให้จบนะครับ เราไม่บอกนะว่าซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปเปิดกันเลยฮะ สามสิบสอง ใบครับผม ไปกันเลยครับ สำหรับ สิบ ครั้งแรกครับผม จัดมาฮะ ได้สีม่วงนะ โอ้โห ได้แต่ของอะไรไม่รู้นะครับผม นี่ได้ลด แปดสิบ นะ จัดไปครับ สิบ ครั้ง ผมว่าออกแล้ว มีของทองมานะฮะ ต้องมาแล้วล่ะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ อือหือ มาจนได้นะครับ เรียบร้อยฮะ เราก็ได้ของมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสวมใส่กันดูนะฮะ กดตกลงรับของไป มา เราลองมาสวมใส่กันดูนะครับผม และนี่นะครับผมก็คือตัวอาล็อกนะฮะ ที่ใส่ตัวเซตแมเจนทันนะครับผม ดูเรียบๆดีนะฮะ แต่ก็ สวยครับ และอีกสำหรับหนึ่งกิจกรรมนะครับผม นั่นก็คือกิจกรรมสายฟรีนะฮะ ในแรงค์ สี่ วี สี่ นะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้ฮะ นี่นะครับในโหมด สี่ วี สี่ นะฮะ ถึงระดับโกสามนะครับ ก็จะได้เป็น P90 นะฮะ เพิ่มแม่นยำนะครับ แล้วก็ลดเคลื่อนที่นะครับ เป็นรางวัลพิเศษนะสำหรับซีซั่นสี่นี้นะครับผม ถือว่าสวยนะครับ ในโหมด สี่ วี สี่ เท่านั้นนะฮะ ใครอยากได้ก็ไปดันแรงค์ในโหมด สี่ วี สี่ กันเลยนะครับผม และใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับผม เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าบัตรการีน่าอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย